เวลาทำสมาธิแล้วจิตฟุ้งจะแก้ยังไงดีคะครู โอเค เวลาที่เรานั่งสมาธิอย่างแรกเลยนะคะ เราจะต้องรู้สึกดีก่อน ถ้าเรารู้สึกไม่ดีแล้วไปนั่งสมาธิเลยอ่ะเราจะยิ่งดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาหาตัวเราเอง เพราะฉะนั้นก่อนที่จะนั่งสมาธิจับสภาวะอารมณ์ของตัวเองก่อนว่าเรารู้สึกแบบไหน เพื่อที่จะให้การนั่งสมาธิในครั้งนั้น ราบรื่นกำลังขุ่นมัวอยู่แล้วไปนั่งสมาธิเลย ไม่เกิดสมาธิ เพราะจิตของเราขุ่นมัวตั้งแต่แรก สมองจะพาให้คิดแต่เรื่องลบๆลบๆลบๆเพราะฉะนั้นข้อแรกเลยในการนั่งสมาธิก็คือจับสภาวะอารมณ์ก่อนต้องเป็นอารมณ์ดีๆ ต้องรู้สึกดีๆ ไม่ใช่ทะเลาะกับแฟนมาแล้วมานั่งสมาธิไม่เกิดผล เราจะมีแต่ความหงุดหงิดและยิ่งส่งสภาวะ เพราะการนั่งสมาธิก็คือการอยู่กับตัวเอง ถ้าเราอยู่กับตัวเอง แต่ไปคิดถึงแต่เรื่องลบๆ ก็เป็นการส่งสภาวะออกไปทั้งสิ้น อยู่ในห้วงอารมณ์ที่ดีและก็ดีที่สุดเท่านั้น เราจะตัดความฟุ้งออกไปได้ ความฟุ้งไม่ใช่ใครฟุ้งหรอก ตัวเรานี่แหละคิดเอง แล้วก็นำพาตัวเองให้ฟุ้งไปเอง อย่างที่สองก็คือ ถ้าเราจับสภาวะอารมณ์แล้วว่า เรามีอารมณ์ดีมากๆเลย ดีมากๆเลยตอนเนี้ยนั่งสมาธิดีกว่า แล้วเราก็เริ่มนั่ง ในขณะนั่งนั้น มีความคิดฟุ้งๆเข้ามา ความคิดฟุ้งๆนี้ไม่ได้มาจากใคร มาจากตัวเรานี่แหละ เราแค่หยุดความคิดนั้น แล้วอยู่กับสมาธิของเรา สิ่งนี้จะช่วยได้ค่ะ